คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกม Cleopatra นะครับผมหรือว่าความลับของ Cleopatra นั่นเองครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะเรียก Cleopatra นะครับทุนมาแปดเอ้ย แปดพันเอ้ย ทุนมาพันแปดนะไม่ใช่แปดพัน ทุนมาพันแปดอาจัดไปดีครับ bet ยี่สิบพันห้านะครับเหลือไปสามร้อยนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไหลมันจะมีตัวแพงมาอะไรยังไงนะครับทุกคนหรือว่าจะอาจจะไม่เป็นไปได้คือไม่มีก็ได้เดี๋ยวมันเริ่มที่เท่าไหร่อะลองไปสักหมุนหนึ่ง เพิ่มไหมเพิ่มไหมเพิ่มไหมไอ้ยาสีเขียวว่ะโอ้โหพื้นที่สีเขียวถ้ารักธรรมชาติแล้วต้องสีเขียวอยู่แล้วไปดีกว่าไม่เอาอีกแล้วนะครับผม หมุนเล่นๆไปงั้น <laughs> โอเคจัดไป เจกับสิบนะครับณตอนนี้คือ J กับสิบเท่านั้นโอเค Y มาวะ Y มาวะสิบต่อคลิปโอ้โหสวยจัด แต่ว่าตัวไม่ได้แพงนะตัวนี้เนาะ เป็น โอ้โห สามร้อยเลยเหรอ อือหือ เราซื้อไปพันห้านะทุกคน ช่วยแอดลุ้นไปด้วยกัน จริงๆแล้วอะ เมื่อคืนเสียไปนะวันนี้อยากจะได้คืนบ้างนะ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะเมื่อคืนเสียแล้วก็เลิกเลยนะครับหลับนะครับผม วันนี้น่าจะลงดึกด้วยไปทั้งวันเอ้ยทั้งคืนไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> ส่วนใหญ่ช่วงนี้แอดไม่ได้ไปไหนแอดนอนกลางวันไงก็เลยมาดึกเลยนะครับตื่นสายนะครับผมเงินรางวัลนะครับ super mega อีกหนึ่งหกห้าศูนย์ถ้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นี่ต้องอะไรครับ อ่าหิวแล้วก็ต้องหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ต้อง เค เอฟ ซี แน่นอนเอ้ย เค เอฟ ซี หรือพิซซ่าวะ <laughs> พิซซ่าหรือเปล่าแอดนี่ก็มัวตัวตัวเหล่งมาแล้ว คูณสิบห้าแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกสอง สองหมุน ตอนนี้ก็มีเป็นรูปดวงตานะครับแล้วก็เป็นรูปตัว คิว นั่นเองนะครับทุกคน เออยังมาอยู่วะคูณยี่สิบเอ็ดแล้วอะ โอ้โหแจ๋ว ยังไงไอ้มาอีก เอาแล้วไงเฮ้ยมาต่อวะ เฮ้ยทุกคนถือว่าเยอะนะเนี่ย คิวเท่านั้นครับคิวเท่านั้น บอกเลยโอ้โหคูณสามสิบ สองสามพันนะดอกนี้ super mega ไปที่ สองพันเก้าร้อย นั่นเองโอ้โหปิดสวยๆหน่อยนะมาเอาแล้วไงสงสัยจะได้ไวนะทุกคน แอดน่าจะเลิกเลิกไวอีกแล้วนะครับ บางทีจะโดนก็โดนไวเหมือนกันนะ อันนี้จะบอกเลยว่าตัวแพงด้วย เอาแล้วไงไหลไม่หยุด ตัวแพงด้วยครับแล้วก็มาทีหลังแบบนี้คือเราได้คูณมาเยอะแล้วด้วยโอ้โหแจ๋วเลย เฮ้ย โอ้ยไม่มีต่อ ยังไงก็แตกหมื่นดอกเนี้ยอุ้ยไม่ถึงหมื่นนะ แต่รวมกันแล้วนะ super mega ไปที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้เป็น หมื่นสามพัน แล้วนะครับ ดอกสุดท้ายว่ายังไงเอ่ย โอเคไม่เป็นไรครับ ลองสุดท้ายสวยแล้ว ดอกสุดท้ายไม่เป็นไรไม่จำเป็น <laughs> โอเค เงินรางวัลรวมไปที่ หนึ่งพันสามร้อย โอ้โห ยุดนี้ยุดเดิมปังอีกแล้วนะครับ จ้ะ จัดต่อเลยดีกว่า ก็ตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วนะครับทุกคน อ่ะ ไป เบ็ดยี่สิบ อือหือ อย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่า เอาทุนคืนพร้อมเอากำไรมาเสิร์ฟเลยนะครับผม <laughs> เมื่อคืนเสียไปนะครับ เมื่อคืนแอดเล่นทุนหนักนะ แตกแป๊บเดียวร่วงนะครับ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ได้คืนแล้วก็ได้กำไรแล้วด้วยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเพิ่ม bet สี่สิบเลยแล้วกันนะ เอ้ย มีไหม bet สี่สิบ มีสิ มันขึ้นทีละยี่สิบนะ จัดไป bet สี่สิบครับ bet สี่สิบเราซื้อ สามพัน ไง แอดก็เลยมันพอดีกันกับเศษด้านหลังนะครับ ตอนนี้เรามีกำไรแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ทุนมา พันแปดร้อย นะครับ กำไรอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย แล้วนะครับ โอเค รอบนี้เอายังไงดี ฮะ บวกเท่าไหร่ดี เอ้ย เสียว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  แยบแยบไปทีละอัน แค่นั้นแหละพอ <laughs> โอเคครับ ก็ขึ้นทีละเท่าไหร่ทีละสองเนาะ เหลือเก้าหมุนนะ มาหรือเปล่าเอ่ย ตัวเคนะครับ ตอนนี้ ตัวเค ตัวเคยังไง จะได้เพิ่มมั่งไหม เราซื้อไป สามพัน จะต้องให้ได้มากกว่า สามพัน นะครับ ไม่งั้นจะขาดทุนนะ รอบนี้ โอเค ดอกนี้ไป เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ กำลังสวยเลยนะเนี่ย มาหน้าลายเนี่ย สามร้อยหกสิบ นะ เอาตัวแพงมาอีกแล้ว ชืบ ไม่เคยได้ scatter เองสักทีนะเกมนี้บอกตรงๆนะครับ ยากมากเลย เคยได้หรือเปล่าแต่ว่าไม่เคยซ้อนนะครับ นะมาอีกแล้ว scatter จะมันมาจะมันจะมาแค่ตัวเดียวหรือไม่ก็มากสุด ส่วนใหญ่จะเป็นแค่สองตัวนะครับ โอ้ยได้เพิ่มอยู่ทุกคน ตอนหลังจากนี้คือกำไรแล้วเอาแล้วไงปีก ปีกชมพูปีกม่วงมาเฉยโอ้ยแต่ไม่ไหลว่ะทุกคนไม่เป็นไรนะครับ ก็ super mega อีก สองพันห้าร้อย โอ้ยหยุดไม่อยู่จริงๆครับ เกมนี้ ต้องเรียกว่าเข้ามาถูกจังหวะด้วยนะครับทุกคนนี่แหละแอดถึงได้ชอบ พี จี นะครับ เสียดอเสียน้อยนะครับ แต่แอดส่วนใหญ่ได้ถอนจาก พี จี เนี่ยส่วนใหญ่เลยอ้าวมาแล้วไง scatter จะซ้อนหรือเปล่าเอ่ยไม่มา ไม่มาก็ไม่เอาแล้ว เอาแค่นี้ก็พอ <laughs> โอเค ได้แค่นี้ก็บุญเท่าไหนแล้วนะครับ เงินรางวัลรวมไปที่ ห้าพันแปดร้อย นะครับสำหรับรอบนี้ก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นมา ตัดสินใจถูกนะครับ ที่ไปต่อนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่า เอ้า มีต่ออีกว่ะ ไปชมไปต่อ Q กับ K นะครับ ดอกนี้ โอเค K แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไม่มีต่อครับ จัดไปครับผม สี่ร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหก บาท อุ้ย รู้สึกว่าเลขสวยพอดีกว่านะครับทุกคน <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชม และก็กิจกรรมใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกัน บายครับผม